สวัสดีครับ ท่านอาจารย์และ นักศึกษา สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนหรือมหาลัยชีวิตทุกท่านนะครับ อาจารย์สามารถจันทร์สูรย์วันนี้จะมา แนะแนวการทำข้อสอบ ให้ได้คะแนนสูงทำอย่างไร จากการที่สถาบัน นำข้อสอบมาตรวจในครั้งนี้ ในเทอมที่ผ่านมาคือเทอม1ทับ เทอม2/2563 ที่ผ่านมานะครับพบว่านักศึกษา ทำข้อสอบอัตนัยไม่ได้คะแนนสูงเท่าที่ควร อาจารย์ก็เลยมาคิดว่าปัญหาอยู่ตรงไหน ก็เลยจะมาเล่าสู่ฟังว่าการทำข้อสอบเป็นยังไง เริ่มต้นอยากจะให้ความรู้การทำข้อสอบก่อนนะครับ การออกข้อสอบเนี่ยเป็นการวัดผลประเมินผลการเรียนการสอนอย่างหนึ่ง การออกข้อสอบเขาจะมีแนวการออกอยู่5ประเภทนะครับ ประเภทข้อสอบมีประเภทที่1ประเภทความรู้ความจำ ประเภทที่2ความ เข้าใจประเภทที่3การนำไปใช้ อันที่4วิเคราะห์และสังเคราะห์ ถ้าถามว่า กรุงรัตนโกสินทร์ตั้งพ.ศ.เท่าไหร่อย่างเงี้ยเขาเรียกความรู้ความจำ ใช่ไหมครับ ทำไมพระเจ้าตากจึง ไป รวบรวมผู้คนมาจากทางตะวันออกก่อน เนี่ยเขาเรียกความเข้าใจ ใช่ไหม ส่วนการนำไปใช้ก็คือการจากความรู้นี้เอาไปทำอะไร ปรับตัวเองยังไงเอาไปใช้ยังไงเขาเรียกนำไปใช้ ส่วนวิเคราะห์คือแยกแยะให้เห็นว่ามีแตกต่างยังไงส่วนสังเคราะห์คือสุดท้ายเลือกทำอะไรอันนี้เรียกสังเคราะห์มีความรู้ความจำความเข้าใจ นำไปใช้สังวิเคราะห์สังเคราะห์มีอยู่5ประเภทเท่านั้นความจำความรู้ทั้งหมดที่นำมาสอบนะครับข้อสอบมีอยู่5ประเภททีนี้ข้อสอบที่นำมาสอบก็มี2แบบ คือแบบปรนัยกับอัตนัย ปรนัยแปลว่าหรือหมายถึงข้อสอบที่ผู้ตอบไม่มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นเลย มีตัวเลือกให้เลือกเรียบร้อยแล้วเช่นเลือกกขหรืองอหรือขอหรือขอหรืองอหรือ A B C D นะครับอันนี้ข้อสอบแบบปรนัย ผู้สอบผู้สอบหรือผู้ตอบข้อสอบเนี่ย ต้องเลือกตามที่เขากำหนดให้เท่านั้นคำตอบมีเท่านี้มีเลือกเท่านี้นะครับอันนี้คือปรนัย อีกอันหนึ่งประเภทอัตนัยนะครับ อัตนัยก็ประเภทข้อสอบที่เปิดโอกาสให้ผู้ตอบเนี่ย เขียนความรู้ความคิดเห็น ส่วนตัวเพิ่มเติมได้อีกตามที่ตัวเองรู้ตามที่ตัวเองเข้าใจตามที่ตัวเองเลือกสรร นะครับอันนี้ข้อสอบมีสองแบบทีนี้ อาจารย์ก็เสนอว่าวิธีการเลือกทำข้อสอบแบบไหนได้คะแนนสูงบ้าง ข้อสอบแบบปรนัยก่อนนะครับถ้าเป็นข้อสอบปรนัยเนี่ย ปรนัยเนี่ย มันจะมีแนวทางทำให้ได้คะแนนสูงอยู่ 4-5 แนวทาง แนวที่1ให้อ่านคำถามอย่างเร็วๆเราต้องดูว่าข้อสอบมีกี่ข้อ มี50ข้อ60ข้อเราต้องอ่านเร็วๆให้ผ่านเร็วๆข้อไหนที่เราตอบได้ทันทีตอบเลยครับรีบตอบเลยข้อไหนตอบไม่ได้หรือไม่แน่ใจในคำตอบให้ผ่านไปก่อนนะครับ จนกระทั่ง เราตอบจนจบทุกข้อแล้วกลับมาย้อนดูอีกทีหนึ่งทีนี้วิธีการเลือกข้อสอบนะครับถ้าคำตอบมันคล้ายกัน ให้ใช้การหลักการแยกแยะหรือการวิเคราะห์ แยกแยะความแตกต่างแยกแยะอะไรควรจะเป็นอันไหนที่เป็นน้อยที่สุดเอาออกเอาออกแล้วก็เลือกคำตอบสุดท้ายที่ที่สุด นะครับอันนี้เป็นหลักข้อที่3นะครับ สุดท้ายหลักข้อที่4ถ้า เรา หลักที่1แล้ว2 3แล้ว ก็ยังตอบไม่ได้อีกเลยตอบไม่ได้สักข้อเลยนึกไม่ออกเลยนะครับก็ให้ใช้เหตุใช้ผล ใช้ความน่าจะเป็นมาประกอบการวิเคราะห์ แล้วก็สุดท้ายถ้าเหลือเวลา หรือกะเวลาให้เหลือ เล็กน้อยหลังจากทำข้อสอบเนี่ยก็ให้มาพิจารณาทบทวนข้อที่ตัวเองไม่แน่ใจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำให้จบทันเวลาพอดีนี่จบข้อสอบแบบปรนัยนะครับ ทีนี้ข้อสอบแบบอัตนัยเนี่ยก็มีหลักอยู่ทั้งหมด5ข้อเหมือนกันนะครับ ประเด็นแรกเขาตีโจทย์ให้แตก ก่อนนะ โจทย์ว่าไงเราตีให้แตกอันที่2แจกคำถามให้ครบอันที่4ความข้อสอบต้องชัดเจนอันที่5อ่านง่าย อันที่4อ่านง่ายอันที่5ลำดับวรรคตอน ให้มีวรรคมีตอนให้เห็นข้อชัดเจนว่าข้อไหนนะครับทีนี้ดูข้อโจทย์ให้แตกนะครับ ดูว่าโจทย์ที่เขาให้มานั้น เขาถามว่าอย่างไรกี่ขั้นตอน ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเช่นการสอบคราวที่ผ่านมา นักศึกษารุ่น 1/63 นะครับ ข้อสอบวิชา สุนทรียภาพแห่งชีวิตข้อ1ถามว่าให้นักศึกษาอธิบาย คำว่าสุนทรียศาสตร์กับคำว่าสุนทรียภาพว่ามีความหมายอย่างไร สำคัญอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร นำไปใช้ ระหว่างเรียนอย่างไรและดำรงชีวิตอย่างไรนี่คือโจทย์มันเยอะมากนะครับ โจทย์มีประมาณ6มีประมาณ5ตอน 5-6 ตอนนะ ข้อคะแนนเต็ม6คะแนนแต่ละข้อแสดงว่ามี5ตอน5อาทศมีอยู่5ตอน ตอนละ2คะแนนใช่ไหม2คะแนน กี่คะแนนเท่าไหร่ฮะ10คะแนน คะแนนเต็ม10คะแนน5ตอนตอนละ2คะแนนคือ10คะแนน ความหมายสุนทรียศาสตร์ว่าอย่างไรนี่ตอนหนึ่งแล้วเต็ม2คะแนนกล่าวไปแล้วสำคัญอย่างไรอีก2คะแนน ประโยชน์อย่างไร2คะแนนใช้กับชีวิตอย่างไร1 2คะแนนระหว่างเรียนเป็นยังไง2คะแนนต้องแยกแยะเห็นชัดนะครับ ถ้าเราไม่แยกแยะเราตอบว่าหมายถึงอะไรเราก็จบเลยส่วนใหญ่จะเป็นงี้ครับ สำคัญก็ไม่พูดประโยชน์ก็ไม่พูดเอามาใช้ก็ไม่พูดคะแนนหายเลยนะอันนี้พบเยอะเลย ครับ หรือก็สอบบางข้อนะครับยกตัวอย่างวิชาอื่นนะครับมีคำถามว่าสิ่งแวดล้อมหมายถึงอะไรมีกี่ประเภท ในชุมชนของท่าน สิ่งแวดล้อม แต่ละประเภทเป็นอย่างไร และสิ่งแวดล้อมนั้นสำคัญอย่างไร มีแนวทางแก้ปัญหาอย่างไรเห็นไหมครับข้อสอบเยอะเลยนักศึกษาจะต้องแยกให้ได้ว่าอ๋อ สิ่งแวดล้อมหมายถึงเสียก่อน นะ สิ่งแวดล้อมมีกี่ประเภทอีกตอนหนึ่งอีกตอนหนึ่งก็บอกว่าชุมชนข้าพเจ้ามีสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมเป็นยังไงมีปัญหาอะไรบ้างอีกตอนหนึ่งอีกตอนหนึ่ง แล้วก็มีแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างไรอีกตอนหนึ่งใช่ไหมฮะ อันนี้คือวิธีการทำข้อสอบแบบอัตนัยแล้วก็ค่อยๆเขียน ทีละตอนทีละตอนให้ชัดเจน เพราะว่าถ้าท่านหายไปตอนหนึ่งหมายความว่าคะแนนหายไป1 ใน 5แล้วทั้งหมดมี5ตอน ถ้า10คะแนนก็หายไป2แล้ว นี่ยังไม่พูดแต่ว่าที่เขียนมาถูกเปล่ายังไม่ทราบอีกถ้าเขียนมาไม่ถูกอีกได้1คะแนน บางทีก็สอบ10คะแนนเต็มเนี่ยได้เพียง3คะแนนเขียนเกือบตาย1หน้ากระดาษได้3คะแนนเพราะ ที่เขียนมาตอนที่1นั้นหมายถึงอะไรถูก มีกี่ประเภทก็เฉียดเฉียดได้ไป1คะแนนอันอื่นไม่ตอบเลยจบ1หน้ากระดาษเขียนไปแล้ว รวมแล้วได้3คะแนนเต็ม10นะครับอย่างนี้นะอันนี้คือการสอบแบบอัตนัยที่นักศึกษาไม่ได้คะแนนบางคนได้คะแนนเพียง1คะแนนครับเต็ม10คะแนน บางคน30คะแนนได้คะแนนเพียง3คะแนนเหมือนกันนี่อันนี้คือปัญหาของการตอบนะครับเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆ เนี่ยสิ่งแวดล้อมหมายถึงอะไรก็ว่าไปแล้วก็วรรคตอนนะครับ วรรคตอนต้องชัดเจน แล้วก็อาจจะขีดเส้นใต้ เมื่อจบข้อแล้วก็เลิก แผ่นนั้นให้เลิกใช้เลยและกลับไปขึ้นข้อใหม่ที่บรรทัดใหม่ที่หน้าใหม่นะครับ แล้วสุดท้าย ก็ลายมือครับต้องเขียนลายมือให้อ่านง่ายอ่านชัด เขียนถูกทุกอย่างแล้วแต่ว่าลายมือไม่ชัดก็ไม่รู้เรื่องครับ แล้วก็ประเด็นที่สอบครั้งที่แล้วเป็นการสอบ อัตนัยที่สอบออนไลน์ นักศึกษาก็ต้องถ่ายเอกสารข้อสอบส่งมาหาส่วนกลางมาหาอาจารย์ ถ่ายมาก็ไม่ชัดครับ เบลอๆลางๆอ่านไม่ออกเลยครับไม่รู้ว่าตอบถูกไม่ถูกกี่ตอนไม่ทราบเลยอันนี้มีเยอะนะครับ แล้วก็เมื่อส่งไลน์มาแล้วบางทีก็ ส่งผิดวิชาอีกส่งอีกวิชาหนึ่งมาให้อาจารย์ บางทีก็ส่งข้อผิดอีกนะครับส่งวิชาหนึ่งข้อหนึ่งวิชาข้อหนึ่งสับไปสับมานะอันนี้ก็ ต้องตรวจก่อนส่งอันนี้คือการทำข้อสอบ สุดท้ายข้อสอบก็ สรุปนะครับว่าการสอบข้อสอบแบบอัตนัย มี5หลักการหนึ่งตีโจทย์ให้แตกว่าโจทย์เขาถามว่าอะไรกี่ตอนอันที่สอง ลำดับให้ครบว่ากี่อย่างให้ตอบให้ครบ อันที่สามให้ชัดเจนมีเนื้อหาที่ชัดเจนถูกต้องชัดเจนอันที่สี่ลายมือน่าอ่านอันที่ห้าลำดับ แต่ละขั้นแต่ละตอน ให้ถูกต้อง นะครับลำดับให้ถูกต้องแต่ละข้อ อย่าเขียนสับไปสับมา ก็ถ้าใครทำตามนี้สัก5ประการนี้ก็ได้คะแนนสูงครับ คงจะ พอเป็นแนวให้นะครับข้อสอบเที่ยวหน้า หวังว่านักศึกษาจะทำให้ถูกต้องกว่านี้ และข้อสำคัญเวลาสอบแล้ว ถ่าย ภาพข้อสอบนั้นให้ใช้โปรแกรม ถ่ายนะครับโปรแกรมถ่าย ที่ถูกต้องโปรแกรมถ่ายชื่อว่าโปรแกรมสแกนนะครับ สแกนนะครับสแกนเนอร์ในโทรศัพท์นั่นแหละสแกนถ่ายมันจะสีขาวตรงสือสวยเลยแต่ขณะนี้พวกเราไม่รู้จักวิธีใช้เลยนะครับยังใช้ถ่ายมาสีดำอาจารย์อ่านไม่ออก เมื่ออ่านไม่ออกมันคือ ไม่ชัดเจนตอบถูกไงก็คือไม่มีคะแนนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ